สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นอนติดดินกับแม่ปุ๊กพ่อเย็นและน้องข้าวหอมค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จุดที่เรากางเต็นท์ในวันนี้นะคะ คือที่ไหนคะป๊าป๊า
ผาแดง
อ่าฮะ
อ้ายบ่แม่นผาแดง
<laughs> คนละผาแดงหรือเปล่า นี่นะคะลานกางเต็นท์นะคะ จะเป็นโซนตรงหน้าผาเนาะ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ให้เรามากางตรงนี้ได้นะคะ ลานกางเต็นท์ก็อย่าถามถึงสนามหญ้านะคะ บนเขาจะไม่มีสนามหญ้านะคะ ก็มีจุดบริการนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นศาลาให้ แล้วก็ศาลาด้านนู้นนะคะ จะเป็นประกอบอาหารค่ะ แล้วก็ที่ล้างทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะมีเวลาแล้วก็บอกอุณหภูมินะคะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ อากาศกำลังดีค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนประกอบอาหารนะคะ แล้วก็จะมีที่ชำระล้างต่างๆนะคะ สะอาดสะอ้านนะ ที่นี่เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีอยู่นะคะ โอเค น้ำไหลนะคะแต่ที่นี่ห้องน้ำค่อนข้างที่จะไกลนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวมาก็คือกางเต็นท์ตามไหล่ป่าไหล่เขาประมาณนี้ค่ะ พื้นที่กางเต็นท์ไม่กว้างนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ให้เรามากางตรงนี้ได้เนาะ เพราะว่าเราเต็นท์เดียวค่ะ จะอยู่ใกล้กับจุดชมวิวเลยนะคะ ไปดูจุดชมวิวกันค่ะ จุดตรงนี้นะคะ คือพอเข้าเขตบุรีรัมย์ปุ๊บนะคะ มาจากทางสระแก้วนะคะ พอเข้าบุรีรัมย์ปุ๊บ จะมีด่านด่านตรวจนะคะ พอเลยด่านตรวจมานิดนึง กลับรถนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า ทางชมจุดชมวิวผาแดงค่ะ เข้ามาประมาณสองกิโลเมตรก็จะถึงเลยนะคะ จุดชมวิวผาแดงที่เราอยู่นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติตาพระยานะคะ จะได้ยินเสียงรถนะคะ เราอยู่ที่สูงก็จริงนะ แต่ได้ยินเสียงรถ เสียงรถจะอยู่ด้านล่างค่ะ พอด้านล่างจะเป็นถนนนะคะ นี่ค่ะที่เรากางเต็นท์ก็จะกางอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเดินไปข้างในนะคะ จะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ ประมาณสามกิโลนะคะ ใครว่างใครสะดวกก็ไปเดินเล่นได้นะ ตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดไฟให้ให้มาใช้ห้องน้ำนะคะ จะใกล้กับลานกางเต็นท์หน่อยนะคะ ลักษณะห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ที่นี่ดูแลดีนะคะ น่ารักค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะ โอเคเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างที่จะไกลนะคะ ตรงที่เจ้าหน้าที่เปิดไฟให้ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้บ้านพักหน่อยก็คือ จะอยู่ใกล้ลานกางเต็นท์พอสมควรนะคะ แต่ก็ยังห่างไกลอยู่นะ ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นจุดชมวิวเนาะ แต่เขาก็สามารถให้กางเต็นท์ได้อะค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ที่นี่จะมีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ เจ้าหน้าที่ดูแลดีนะคะ ก็จะมีไฟฟ้าเป็นจุดๆให้ค่ะ แต่ของเราก็เตรียมไฟมาเองนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ไฟเจ้าหน้าที่เนาะพอตกเย็นนะคะ ลมค่อนข้างที่จะแรงค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ จะเห็นไฟจากถนนนะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงรถขึ้นเขาเหมือนเดิมค่ะ แต่บรรยากาศดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะ ที่นี่นะคะ ผาแดงนะ อุทยานตาพระยานะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนกลางคืนลมค่อนข้างที่จะแรงเลยค่ะ แรงถึงแรงมากเลยนะคะ แรงทั้งคืนด้วยเพราะว่าที่เรากางอยู่นะคะ จะเป็นหน้าผาค่ะ พูดง่ายๆว่าช่องรับลมดีๆนี่เองนะคะ หนาวเลยล่ะค่ะ วิธีการแก้นะคะ เราก็เคยบอกแล้วเนาะ วิธีการรับลมก็คือเหมือนปากสมอค่ะ เราก็ดึงเชือกนะคะ อยู่ใกล้ต้นไม้ผูกกับต้นไม้ ถ้าดินแข็งแรงก็ปักสมอดิน หรือว่าจะผูกกับตัวรถก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทาร์ปด้านบนนะคะ กระพือหลุดออกจากเสานะคะ ก็เหมือนอารมณ์ กางดินเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องปักสมอเหมือนกัน นี่ค่ะ ลมค่อนข้างที่จะแรงเลย แล้วก็ปิดหน้าต่างด้านในนะคะ นอนสบายค่ะ เอาอยู่นะคะ ฝนไม่ต้องกลัวนะ ยังไงยังไงเราก็กันได้อยู่แล้วนะคะ ผ้าของเรา เจ็ดสิบ ดีนะคะ สิ่งที่น่ากลัวคือลมค่ะ คิดว่าตื่นมาตอนเช้าจะได้ดูหมอก ไม่ได้ดูหมอกนะคะ เพราะว่าลมแรง ถ้าลมแรงแบบนี้นะคะ จะไม่มีหมอกให้เราดูนะคะ นี่ค่ะ ปูก็จะปิดหน้าต่างแค่บานเดียวนะคะ ส่วนที่เหลือด้านหลังเราก็เปิด ให้ลมเข้านอนสบายค่ะ ด้านในยังไม่อยากตื่นเลย เมื่อคืนเราก็เหมาลานนะคะ นอนสบายค่ะ มีเจ้าถิ่นนะคะ น่ารัก นอนเฝ้าอยู่สองตัวนะคะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา แต่หนาวลมค่ะ นี่ค่ะ เจ้าถิ่น ลุกปุ๊บนางก็จะวิ่งมาอยู่เป็นเพื่อนปั๊บ เสียงลมอาจจะแรงนิดนึงนะคะ ที่นี่นะคะ มีไฟฟ้าให้ใช้ มีน้ำให้ใช้ ห้องน้ำอาจจะอยู่ไกลนะคะ เจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ดีมากๆค่ะ น่ารักอัธยาศัยดีนะคะ เมื่อวานนะคะ ค่าเข้ามาแล้วก็ทั้งหมดรวมนอนด้วยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่วิวที่เราได้นะคะ บรรยากาศที่เราได้เกินคุ้มราคามากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นทางด้านนู้นนะคะ เราก็เลยจะไม่ได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น แต่พระอาทิตย์ตกนะคะ เราจะเห็นอยู่ด้านนี้นะคะ เมื่อวาน นี่ค่ะ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะ จะเป็นผารับลมเต็มๆเลย แล้วก็จะได้ยินเสียงถนนนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ จะไม่เห็นเสาไฟอยู่ แต่มันก็ไม่ได้เสียงดังอะไรขนาดนี้นะ คือเราอยู่ตรงนี้เราจะได้ยินเหมือนเสียงรถ แต่พอเราไปนอนขึ้นเต็นท์แล้วเราจะแทบจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยค่ะ ดูเจ้าถิ่น ดูเจ้าถิ่น น้องสามขากับน้องสี่ขาค่ะ โอ้ยหวาดเสียวลูกเข้ามา ดูดูไปยืนซะใกล้เลย ดู ดูนางยืนใกล้ผามากเลย อิจฉานางเลยอะ นางได้อยู่กับวิวดีๆ บรรยากาศดีๆ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ rooftop เต็นท์นอนติดดินของเรานะคะ ถามไว้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวปุ๊กมีเวลามีโอกาสจะเข้ามาตอบนะคะ หรือถ้าอยากโดยตรงเร็วๆหน่อยก็ทักไลน์ได้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวปุ๊กจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ